ช่วงแรกของเราวันนี้พาไปกินในช่วงของโสภณชี้เป้าค่ะ
ครับ โสภณชี้เป้าวันนี้ครับ เอาใจคนที่ชื่นชอบในเรื่องของไก่ต้มน้ำปลาเตาถ่านนะครับนะฮะซึ่งไก่ต้มน้ำปลาเตาถ่านนี้นะครับก็มีมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ และเธอผู้นี้นะครับก็คือคุณส้มครับก็เล่าให้ฟังว่าตัวเธอเองนั้นเป็นรุ่นที่สองต่อจากคุณแม่นะครับ ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่อะไร เนื่องจากว่าครอบครัวของเธอนั้นก่อนหน้านี้ก็ขายไก่ต้มน้ำปลานะครับ และที่สำคัญเขาบอกว่าเป็นสูตรโบราณ ไก่ต้มน้ำปลาเตาถ่านแห่งแรกแห่งเดียว บริเวณแยกกระทิงลายนะครับ ที่ลูกค้าหลายคนรู้จักแล้วก็ติดอกติดใจกันนั่นเองนะครับนะฮะโอ้โหดูสินะ
อืมค่ะ
นี่คือไก่ต้มน้ำปลานะครับนะฮะอ่าแล้วก็อ่าเขาก็มีเรื่องของการต้มไก่ด้วยนะครับนะฮะถ้าเป็นไก่เนื้อเขาบอกว่าจะใช้เวลาในการต้ม หนึ่ง ชั่วโมงครับ ถ้าเป็นไก่หุบบอนก็ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงกับอีก ยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็หมั่นคอยกลับตัวไก่ทุกๆ สิบห้า นาทีครับ และสิ่งสำคัญไปกว่านั้นนะครับ เคล็ดลับเลยเขาบอกว่าควรใช้ไฟที่สม่ำเสมอนะครับนะฮะอ่านี่ก็เป็นเรื่องของการต้มไก่กับเตาถ่านนั่นเองนะครับ ที่สำคัญก็คือเขาบอกว่าเนื่องจากว่าจะได้กลิ่นหอมจากควันถ่านนะครับ แล้วก็ความกลมกล่อมของเนื้อไก่ที่เหนียวนุ่มด้วยนะครับนะฮะนี่เป็นสูตรเฉพาะเลยนะครับ
ค่ะ
สูตรโบราณที่ทำมาตั้งแต่สมัยรุ่นคุณแม่ของเธอนะครับน้องส้มก็คือคุณสศิชันทวนดิลกนะครับนะฮะเป็นทายาทรุ่นที่สองที่มาทำอาชีพนี้ ร้านอยู่ตรงไหนก็อยู่ใกล้ๆกับซุ้มอของทางวัดหนองเกตน้อยหมู่ที่หกนะครับ ริมถนนสายกระทิงลายนะครับ ก็คือสาย สามสิบหก นั่นเองนะครับ อยู่ที่ในพื้นที่ของตำบลหนองปลาไหลนะครับ
ค่ะ
สอบถามรายละเอียดต่างๆได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า หก เก้า เก้า สี่ ห้า นะครับ หรือจะเข้าไปดูที่ Facebook ก็ได้นะครับ หนูส้มไก่ต้มน้ำปลาเตาถ่านครับ
อืม เตาถ่านในที่นี้ไม่ได้อยู่สัตหีบนะคะ
อืมฮะ
คือทำจากเตาถ่านจริงๆค่ะ <laughs> ใช่
<laughs> อ่าเตาถ่านเตาหุงต้มอะนะฮะอ่าครับ
อยู่ที่กระทิงลายนะคะอืมนะ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ เตาถ่านอยู่ที่กระทิงลาย ต้มด้วยเตาถ่าน
<laughs> ไม่ใช่บ้านเตาถ่าน นะคะอยู่บ้านกระทิงลาย
<laughs> ครับครับ อ่าฮะ
ไก่ต้มน้ำปลาเตาถ่าน
ครับผม
โอ้ นะ เจ้าของร้านหนูส้มใช่ไหมคะ
อืมอืม ใช่ครับ
เออ ก็เก๋ดีเหมือนกันเนาะ
ครับครับ
นะใช้เตาถ่านทำอาหารเนี่ย
อืม ครับ
มันจะได้ความแบบระอุอ่ะพี่ป๋อม
ครับ
นะก็
อืม
ลองไปลองลิ้มชิมรสดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร
ใช่ครับ
แต่ที่แน่ๆเนี่ย พี่ต้อยเขาไปลองแล้วเขาบอกอื้อหือ
อืม
อร่อยจริงๆค่ะ
ครับ ก็เขาบอกว่าหอม
นะ
ควันถ่านนะครับนะฮะ แล้วก็ความกลมกล่อมของเนื้อไก่ที่เหนียวนุ่มนะครับนะฮะ
อืมๆ ตัวละร้อยหกสิบ
อาใช่ครับ
แล้วยังมีไก่หุบบอนด้วยนะ
อา
ไก่หุบบอนอยู่ที่ ร้อยเจ็ดสิบ
ครับ
รู้สึกไก่หุบบอนนี่มันเป็นไก่ที่มีชื่อของทางศรีราชาเขานะ
อืม
บ้านหุบบอนเหมือนกัน ก็เลยมีชื่อว่าหุบบอน
อืมๆอะฮะ
เหมือนไก่วิเชียรบุรีอะ วิเชียร ไก่วิเชียรนี่อยู่เพชรบูรณ์ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มีไก่ย่างเขาสวนกวาง มันจะมีชื่อเฉพาะของเขา
อาๆ
อันนี้เนี่ย
ครับ
ไก่ต้มน้ำปลาเตาถ่านกับไก่หุบบอนน่ะมีชื่อเฉพาะ <chuckles>
อืม อืมอา และยังมีในเรื่องของลิ้นหมูด้วยนะครับ ซุปเปอร์ตีนไก่นะฮะ แล้วก็ยังมีเครื่องในปีกและน่องด้วยนะครับ
อืม อา
อาส่วนลูกค้าที่ไม่สะดวกที่จะมาซื้อที่หน้าร้านนะครับ ยังมีบริการส่งถึงบ้านราคาตามระยะทางนะครับ
ค่ะ
เริ่มที่
ค่ะ
ยี่สิบ บาทนะครับ
ค่ะ
ส่วนฝั่งพัทยาครับ สามสิบ บาทนะครับ
อืม
อา ครับ
ร้านอยู่ติดริมถนนสุขุมวิท ติดกับซุ้มวัดหนองเกดน้อยโอ๊ย
ครับ อาใช่ครับใช่ครับ
หาง่ายนะคะหมู่ หกตำบลหนองปลาไหลค่ะ
ครับ
อะ ย้ำเบอร์โทรอีกครั้งศูนย์
อืม
เก้า สอง ห้า เก้า หก เก้า เก้า สี่ ห้า
ครับ
หรือที่แฟนเพจเฟซบุ๊กหนูส้มไก่ต้มน้ำปลาเตาถ่าน
ครับ
แต่อยู่บางละมุงนะคะ <laughs>
<laughs> ในพื้นที่บางละมุงตำบลหนองปลาไหลนะครับอา
อยู่หนองปลาไหลค่ะเออ
เดี๋ยวไปฟังเสียงหนูส้มกันหน่อยครับ
เชิญค่ะ
ที่มาที่ไปก็คือต้มน้ำปลาเนี่ยหนูน่าจะเป็นรุ่นสองแล้วเพราะว่ามันมีมาตั้งแต่สมัยรุ่นแม่อะค่ะคือแม่ทำมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วด้วยอยากจะมาสานต่อเขาด้วยเพราะว่าไก่ต้มน้ำปลาที่ต้มด้วยเตาถ่านน่ะมักจะไม่ค่อยเห็นแล้วส่วนมากจะไม่ค่อยมีแล้วอะค่ะก็เลยตอนนั้นที่ขายอยู่เนี่ยเป็นเจ้าแรกๆแล้วแล้วด้วยทำเลมันไม่มีด้วยอะค่ะบวกกับทำเลค้าขายตอนนั้นอะมันมันมันไม่มีพอปัจจุบันเนี้ยพอมีทำเลปุ๊บเราก็คิดถึงเอ้ยทำไมเราไม่เอาไก่ต้มน้ำปลารุ่นแม่เราอะกลับมาทำมาเป็นอาชีพได้อะไรได้เงี้ยค่ะแล้วลูกค้าค่อนข้างถามหาหลายคนค่ะก็เลยเอากลับมาได้ทำเลตรงนี้ปุ๊บก็กลับมาทำไก่ต้มน้ำปลาเหมือนเดิมหลักการต้มเตาถ่านเนี่ยมันจะทำให้ไก่น่ะหอมแล้วก็เนื้อเนี่ยก็จะยุ่ยพอดีนอกจากไก่ก็จะมีลิ้นหมูค่ะลิ้นหมูต้มน้ำปลาแล้วก็ซุปเปอร์นะคะแล้วก็จะมีปีกเต็มมีน่องค่ะก็จะมีพวกนี้ค่ะไก่เนื้อเนี่ยเราขายอยู่ที่ตัวละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะไก่เนื้อก็คือน้ำหนักตัวเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลค่ะส่วนไก่หุบบอนก็จะประมาณเดียวกันไก่เนื้อราคาหนึ่งร้อยหกสิบต่อตัวนะคะส่วนไก่หุบบอนเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อตัวค่ะแล้วก็ลิ้นหมูเนี่ยจะขายอยู่ที่ขีดละสามสิบบาทแล้วก็ปีกน่องชิ้นละยี่สิบบาทนะคะส่วนซุปเปอร์เนี่ยขายอยู่ที่ขีดละสิบห้าบาทค่ะก็อยากจะฝากทุกๆคนเลยนะคะที่อยากจะลองชิมไก่ต้มน้ำปลาหนูส้มนะคะก็มาลองชิมกันได้นะคะที่หน้าวัดน้องเกดน้อยนะคะติดถนนสายสามหกนะคะอยู่หน้าวัดนี้เอกลักษณ์ของเขาอยากให้มาลองชิมค่ะเพราะเขายังคงความ เดิมๆไว้อะค่ะ ตั้งแต่แบบโต๊ะอาหารเตาถ่านน่ะ ส่วนมากไม่ค่อยเห็นแล้ว อยากให้มาลองชิมกันดูค่ะ เพจอยู่นะคะ ก็คือหนูส้มไก่ต้มน้ำปลาค่ะ แล้วส่วนเบอร์โทรนี่นะคะ ก็คือ ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า หก เก้า เก้า สี่ ห้า ค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ แปด เก้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า นะคะ ถ้าไม่สะดวกมาทานที่ร้าน เรามีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะคะ
อา
อืม นะแหมพูดจาฉะฉานน่ารักจริง
ครับครับ
ๆ เลยนะคะเรียกว่าทำทั้งอาหารก็เก่ง
ครับผม ครับ
ยังมีการเจรจาซื้อขายก็เก่งด้วยนะคะเรียกว่าเก่งจริง
ครับผม
ๆ ค่ะ
ครับ น้องส้มบอกว่านะครับ เปิดใหม่ไฉไลกว่าเดิม แต่ว่ารสชาตินี้ยังเหมือนเดิมนะครับ
อืม อื
นะฮะอา
ม
ครับผมอา
เยี่ยมเลยนะคะอะ
ใช่ครับ
ก็